ทริปนี้เราก็ไปเลยใครที่ไปแล้วมึงก็กลับบ้าน
กูนั่งรอพี่บัณฑิตอยู่ที่ห้องบัณฑิตไม่ออกมา เบื่อนะแบบนั่งเอออยู่กันหลายคนนะเหมือนกัน
อันตราย แล้วไปพรุ่งนี้เช้าไหมแล้วมันจะได้
เสียงดังมาก พูดอะไรกันก็ไม่รู้อะไม่ได้คุยด้วยกูนั่งเล่น Socialcam อยู่คนเดียว แล้วก็มีน้องโบมองหน้า จินนี่ เบื่อ ทุกคนทำหน้าเบื่อ ดูไอบิว
ที่เบื่อก็เบื่อมึงน่ะ
ดูท่าอีแอนนั่ง
พวกเรา
มันเห็นนะเว้ย
แล้วทุกคนก็นั่งคุยกันอยู่
เราจะไปตีพวกนั้นกัน
แล้วเราก็เบื่อ เราจะไปตีพวกนั้นกันที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ คืออีโบบอก
เรามีกันแค่นี้
เรามีกันแค่นี้เราสู้เขาไม่ได้หรอก
ได้
นั่งเราอ้วนว่ะ ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลย จีนบ๊ายบายเร็ว
เก็บแล้ว